สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นแนวทางหวยลาววันที่สามสิงหาคมนะคะ ชุดที่เอามาให้ดูรอบนี้ก็เป็นชุดของสามตัวท้ายของงวดวันที่สามสิงหาคมนะคะ เป็นแนวทางจากการคำนวณสูตรสามสูตรนะคะ มาเริ่มดูที่สูตรแรก หลักพันคูณด้วยสี่ หลักร้อยหลักสิบบวกด้วยหนึ่ง หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักพัน หลักร้อยหลักสิบบวกด้วยห้า หลักพันคูณด้วยสอง หลักร้อยคูณด้วยสี่ หลักหน่วยบวกด้วยสองนะคะ คงที่เริ่มคำนวณวันที่สิบสองกรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขสามงวดย้อนหลังสำหรับชุดสามตัวนะคะ รอบที่แล้วคำนวณให้ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าผลผลของวันที่สามสิบ หกหกศูนย์หก ไม่เข้าใจนะคะ ตอนหลังเราไม่เข้าใจว่าทำไมหวยลาวชักมักจะออกแบบเลขเบิ้ลเลขเลขซ้ำแบบเนี้ยเยอะมาก กำลังพูดถึงงวดที่ยี่สิบเจ็ดว่าไม่มีตัวเลขซ้ำแล้วนะคะ ก็เพราะว่าจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปด นะคะ เจ็ดเจ็ดหกเจ็ด นะ อันนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี แล้วก็พอมางวดนี้มาอีกแล้ว หกหกศูนย์หก กลับเป็นเลขซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ก็เอาใจเขายากมากสำหรับหวยลาวนะคะ ชุดสามตัวรอบที่แล้วจับให้ไม่ตรง ไปตรงรอบชุดสี่ตัวนะคะ ก็มาเริ่มกันใหม่สำหรับการคำนวณในงวดนี้นะคะ ก็พยายามปรับปรุงสูตรเนาะ เราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มัน ห้าหกงวดติดแล้วนะ สลับทีนึงหายไปงวดนึงแล้วก็กลับมาอีก สูตรแรกเลยเริ่มที่สูตรแรกก่อน ใช้หลักหลักพันก็คือเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ได้ยี่สิบแปด หลักร้อยนะคะคือเลขแปด หลักสิบคือเลขศูนย์ บวกด้วยหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรที่สองนะคะ ใช้หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลขเจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่ บวกด้วยหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยห้า สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ สูตรที่สาม สูตรที่สามเราใช้หลักพันก็คือเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง หลักหน่วยรอบนี้คือเลขแปด แล้วก็สองคงที่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็น หกนะคะ ได้ตัวเลขชุดสามตัวในงวดแรกที่คำนวณออกมาคือ เจ็ด สี่ หก วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมผลออกเป็นหก เจ็ด สี่ รอบนี้ก็จะมี สามตัวมาครบนะคะ แต่ว่าตำแหน่งอ่ะไม่ตรง งวดที่สอง หลักพันรอบนี้คือเลขเจ็ด เจ็ด สี่ ได้ยี่สิบแปดนะคะ ใช้เลขแปด หลักร้อยคือเลขหก หลักสิบเป็นเลขเจ็ด บวกด้วยหนึ่ง คงที่ แปด บวกด้วยหก เท่ากับสิบสี่ สี่ บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกหนึ่ง เป็นสิบสอง เอาเลขถักท้ายนะคะ หลักท้ายก็คือเลข เลขสอง หลักหน่วยนะคะ สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสี่ เจ็ด คูณสอง เป็นสิบสี่ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยห้า สี่บวกเจ็ด เป็นสิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด บวกหก เป็นสิบเจ็ด เจ็ด บวกเจ็ด เป็นสิบสี่ สี่ บวกห้า เป็นเก้า สูตรที่สอง อ่ะ สูตรที่สามนะคะ ใช้หลักพันก็คือเจ็ด เจ็ด คูณสอง เป็นสิบสี่ หลักร้อยรอบนี้คือหก หก สี่ เป็นยี่สิบสี่ หลักหน่วยคือสี่ บวกด้วยสอง สี่ บวกสี่ เป็นแปด แปด บวกสี่ เป็นสิบสอง สอง บวกสอง เป็นสี่ ในงวดนี้นะคะ สอง เก้า สี่ ได้ตัวตรงเพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ผลออกเป็นสอง เก้า สี่ รอบนี้ตรงเลยนะคะ สามหลัก งวดที่สาม วันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ สูตรแรกใช้หลักพันก็คือหก หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หลักร้อยรอบนี้คือเลขสอง หลักสิบคือเก้า บวกด้วยหนึ่ง สี่ บวกสอง เท่ากับหก หก บวกกับเก้าได้สิบห้า ห้า บวกหนึ่งได้หก อ่า ได้หกนะคะ ได้หกนะคะ ไม่ใช่เลขหนึ่ง แล้วก็สูตรที่สองเนี่ย เราใช้หลัก หมื่น คือเก้า คูณสอง เป็นสิบแปด หลักพันคือหก หลักร้อยคือสอง หลักสิบคือ เก้า นะคะ เราก็บวกด้วยห้า ใช้แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่ บวกด้วยสองเท่ากับหก หกบวกกับเก้า ได้สิบห้า ห้าบวกด้วยห้าได้เท่ากับสิบนะคะตัวท้ายของเขาจะเป็นเลขศูนย์เราเอาเลขศูนย์มา สูตรที่สามใช้หลักพันก็คือเลขหกคูณสอง เป็นสิบสอง หลักร้อยคูณสี่ สองคูณสี่เป็นแปด หลักหน่วยคือสี่นะคะเราก็บวกด้วยสองคงที่ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สี่บวกสองเป็น หก ได้ชุดหกศูนย์หกสำหรับงวดนี้ วันที่สามสิบ สามตัวท้ายออกเป็นหกศูนย์หกตรงนะรอบนี้ตรงอีกงวดหนึ่ง งวดที่สองที่ตรงนะคะ มาดูงวดวันที่สามสิบ หลักพันคือเลขหก หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยหนึ่ง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง เป็นสิบเอ็ด ตัวที่สองนะคะใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ บวกห้า หกบวกหกเป็น หก สองเป็นสิบสองนะคะสองบวกกับห้า เป็นเจ็ด สูตรที่สามใช้หลักพันคูณด้วยสองหลักพันรอบนี้คือหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หลักร้อยคือหก หก สี่เป็นยี่สิบสี่ หลักหน่วยก็คือเลขหก บวกด้วยสอง สองบวกสี่ เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสองได้ สี่ ขอทวนสูตรนิดนึงนะคะ สองบวกสองอ่ะสองบวกสี่เป็นหกนะคะหกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่อ่าได้ตัวเลขครบแล้วก็เป็นชุดหนึ่ง เจ็ด สี่ ถ้าดูจากย้อนหลังสูตรนี้นะคะจะมีแค่งวดแรกที่ไม่ตรงนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบสามอันนี้ตรงนะคะสองเก้าสี่ ยี่สิบเจ็ดคำนวณได้หกศูนย์หกอันนี้ก็ตรงนะคะส่วนงวดนี้คำนวณได้หนึ่งเจ็ดสี่ก็ถ้าเป็นไปตามสถิติก็น่าจะตรงหลักแล้วนะคะเพราะปักหลักมาให้ด้วย จากหนึ่งเจ็ดสี่เราก็ นะคะมาจับชุดสองตัวเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะโดยการเน้นที่บนเป็นหลักเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปใช้ ล่างก็ได้เหมือนกันนะคะแต่เน้นที่หลักก่อนเนาะเน้นเน้นที่อ่ะเน้นที่บนก่อนนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่ง สี่ นะคะ แล้วก็ เจ็ด สี่ เท่านี้เองนะคะ เพราะว่าตัวเลข สาม ตัวเนี่ย เวลาจับตัวเลข สอง ตัวออกมามันก็จะจะได้แค่ สาม ชุดนะคะ ก็จะมีตัวเลขแค่นี้จาก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะ จับแยกออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับตัวเลข สาม ตัวนะสำหรับใครที่รอชุดสรุปอยู่ เดี๋ยวจะลงให้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ